ฉันถ้าเลือกใช้อาจถูกใจใช่เลย คอลลาเจนไม่ธรรมดาสารสกัดจากปลาคุณค่าเปิดเผยสีส้มสีขาวสีแดงราคาไม่แพงรีบซื้อคุณเอ๋ย ร่างกายจะดีทุกวัน ร่างกายจะดีทุกวัน หากไม่ทานกันเชื่อฉันเลือกเลยของดีอันนี้แหละใช่เรามีมาให้อะใช่เลยใช่เลย ออเนตเป็นทางเลือกใหม่ฉันจะเลือกใช้อาจถูกใจใช่เลย สีไฟเวอร์บอกเธอไว้เลยผิวพรรณสามเชยงามเลยไม่ช้ำ ทนทานไม่ธรรมดาบอกลาสิวฟ้ามันจุดด่างดำทั้งเขาก็มีดีพอ ทั้งเขาก็มีดีพอ ใช่เรื่องใครข้ออย่ารอเลือกเลยของดีอันนี้แหละใช่ เรามีมาให้อะใช่เลยใช่เลยออเนตเป็นทางเลือกใหม่ฉันก็เลือกใช้อาจถูกใจใช่เลย เชิญครับพี่มาจับจองเป็นเจ้าของเชิญลองใช้เลยเลือกซื้อเลือกไปรับทานตามความต้องการของคุณได้เลย ทั้งเขาทั้งพีทั้งพุทธของดีที่สุดเชื่อไหมคุณเอ๋ยของดีเรามีมาให้อาเชิญท่านหญิงชายเลือกใช้ได้เลย เชิญเลือกไปใช้ดูสิ เชิญเลือกไปใช้ดูสิ ของดีๆอาเชื่อสิเลือกเลยของดีอันนี้แหละใช่เรามีมาให้อาใช่เลยใช่เลยออเนตเป็นทางเลือกใหม่ฉันก็เลือกใช้อาจถูกใจใช่เลยฉันก็เลือกใช้ถูกใจใช่เลยฉันก็เลือกใช้ออเนตถูกใจ ใช่เลย
เสียงปรบมือหน่อยครับ แล้วก็ปรบมือต้อนรับเอซีสาวสวยในเวทีด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ แม่แม่พี่พี่ๆเห็นบูธทางด้านขวามือไหมคะ เป็นบูธ Allnet Collagen นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พระเอกศรรามของเราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุด และที่สำคัญยังทานเอง
โชว์กัน
ชอบฮะฮะ เดี๋ยวดูระหว่างน้องบาสกับน้องอั๋น เฮ้อ ชา เฮ้ย อ้าวหมอแคนคนนั้นไปเป่าแคนแล้ว เฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ เฮ้อ โอ้โห เฮ้ยเน้นเอวดีว่ะเฮ้ยนี่ วัดกันไปเลยเฮ้ย โอ้โห
เสียงปรบมือณ บัดนี้
แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยทีมงานศรรามน้ำเพชร แล้วขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่าง ห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยกดวงใจพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของเปอร์ตาเพศปริญญาม้าทองคำตนเพชร เริ่มขึ้นแล้วครับผู้ชม นางเอกนกแก้วลูกท่าเรือ สร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้ ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้ ฮัทเฮ้ย
เฮ้ยฮัชชา มาแล้วจ้า
ใครมาชับว่าตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกราบเรนซาบุราการไฟฟ้าบ้านจำปาดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
จ๋าจ้ะ
เฮตรามา สมเกียรติเข้าสู่พิธีการรำและการร้องพิธีความสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกวรักผู้ก่อสร้างทีมงานนางเอกดวงแก้วพระเอกศรรามนางเอกน้ำเพชรผู้กำกับการแสดงเสนอสนองในท้องเรื่อง เรื่อง
สาบซ่อนรัก
วันนี้ท่านลิเกไทยร่วมสมัยในงานศรรามน้ำเพชรมอบความสนใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องสาบซ่อนรักตามความประสงค์ของนายเจ้าภาพต้องการชมเรื่องนี้ทีมงานศรรามน้ำเพชรจัดให้โดยไม่ขัดใจขอให้มีความสุขการรับชมครับ ตามคำขอจะตามคำขอ
เอา
เย้ เย้ เย้
และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับศิลปินฉากแรก พบกับ ดาวร้ายปริญญาตรี ดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเรื่องชัยราเชนครับพี่น้อง กราบพระรับใช้กับพี่น้องชาววัดโพประสิทธิ์ พี่น้องชาวอำเภอราชบัวหลวงพี่น้องชาว อยุธยาครับพี่น้อง และติดตามด้วยเพลงที่น่าติดตาม เพลงนักรำจากจังหวัดอ่างทอง เพลงน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย พร้อมด้วย น้องเกดแก้ว อันสปอร์ต พร้อมด้วยน้องอันน้องชายเพลงน้องเอส รา พร้อมด้วยน้องนนทวัฒน์พรเทวา หกศิลปินฝ่ายชาย สำหรับฉากแรก จากท้องเรื่อง สาบซ่อนรัก
องค์จอมกษัตริย์เล็บสิง ผู้ใหญ่ยิ่งยศศักดิ์ หัวใจเป็นแผล เพราะแพ้รัก เหมือนซอน ก็เพราะไอ้เพื่อน ทำเจ็บ เหมือนน้ำยอ ตอกเล็บเจ็บใจเทพรังสรรค์ มันแย่งคู่เราไป ตั้งหลายปี ความเจ็บครั้งนี้ อีกนาน
อันตัวของเรา ลาสวง ก็อยากจะทวงทายทัก ที่หลงเนื้อเรื่อง ไอเรื่องความรักน้องอยากบอกพักพี่ท่าน
รับตำแหน่ง ราชครู ผู้ให้ความรู้ ตำรา พระองค์ต้องเก่ง ในด้านวิชา สติปัญญาเชี่ยวชาญ
ทั้งสี่เหล่า พลรบ ดูทวนคบเข้มแข็ง พอที่ จะรวมมารวมแรงหากมันคิดมาแย่งเย้ยหยันเหมือนแผลอักเสบองค์เทพรังสรรค์เลือดสูบฉีดซ่านว่าเสียวเล็บสิงไม่ส่งไม่ได้ชมแม่เสียวนางหน้าตีเสียวใจสั่น
เออตัวของเรา บ่าวกำนายยังนึกเจ็บใจแทนเจ้า เขาไม่ยกเมียให้เสียดังกล่าวเจ็บใจองค์เจ้ารังสรรค์ เราควรยกทัพออกไปท้า แล้วบุกไปฆ่า พวกมัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์พระเจริญ
ถวายความเสด็จพี่ด้วยพี่ค่ะ
เจริญสุข เราทหารหารของข้า พร้อมด้วยอนุชาของพี่
รับได้เก้า
เอาดูรางวัลก่อนครับหน้าเวทีครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง ตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเรานะครับ ก็ลงไปบอกบุญกับพี่น้องแล้วนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับท่านใดจะทำไม่ทำไม่ว่ากันนะครับการทำบุญรายได้ตรงนี้ก็เป็นของทางวัดนะครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลหน้าเวทีนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนี่ มีได้บ้างไม่ได้บ้างไอ้ที่ไม่ได้ก็นั่ง มองกันไปก่อนนะครับ
เหตุการณ์เมื่อครั้งอดีต มันยังตราตรึงใจพี่ไม่หาย นั่นก็คือสหายรักของพี่ มันชื่อว่าไอ้เทพรังสรรค์ ซึ่งเราทั้งสอง ได้เป็นสหายที่ร่วมน้ำสาบานกันมา แต่พี่ไม่คิด ว่ามันจะกล้าหักหลังพี่ แย่งหญิงคนที่พี่แอบรักไป นั่นคือพินมณีความเจ็บในครั้งนั้นมันทำให้พี่ ต้องทุกข์ทนทรมานใจ จนถึงทุกวันนี้
ขอเดชะเสด็จพี่ เรื่องราวทั้งหมดในอดีต ผู้ที่รู้ดีที่สุดนั่นคือเสด็จพี่ แต่ถ้าเรื่องนี้ น้องเองไม่อยากให้เสด็จพี่ กับองค์เทพรังสรรค์นั้นต้องทะเลาะกัน เพียงเพราะว่าเรื่องผู้หญิงเพราะในตอนนี้เองเสด็จพี่ก็มีพี่ปิ่นทองและก็มีลูกอยู่แล้วการต้องการหญิงอื่นมาครอบครองเก้าหม่อมฉันเห็นว่ามันไม่ถูกต้องพระเจ้าค่ะ ขอเดชะฝ่าบาท แต่ถ้าเป็นความคิดของเก้ากระหม่อม กระหม่อมมีความคิดเห็นว่า คำว่าเพื่อนนั้นมันเรียกง่าย แต่จะหาที่จริงใจมันได้ยากนะ เพียงแค่ผู้หญิงคนเดียว ทั้งๆที่พระองค์รักมาก่อน มันกลับแย่งไปครองได้ก็ถ้ามันทำเช่นนี้ก็เปรียบเสมือนไม่เห็นพระองค์อยู่ในสายตาอีกแล้วนะพุทธเจ้าค่ะ
แต่ความคิดเก้ากระหม่อมมีความคิดเห็นว่า ไม่เหมาะสมเลยพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ของเป็นของพระองค์อยู่ดีๆ เขียนสารไปขอเอาคืนก็ไม่ให้ พระองค์อย่าลืมสิพระเจ้าค่ะว่าพ่ายพลกำลังทหารก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างพระองค์
ขอเดชะพระองค์ท่าน
แต่ถ้าหากเป็นความคิดของเกล้ากระหม่อม เกล้าหม่อมท่านจะสั่งทหารในกีทากองทัพใหญ่ เหยียบย่ำแผ่นดินของไอ้เทพรังสรรค์ และชิงตัวองค์หญิงพินมณี มาเป็นของตัวเองพระเจ้า
พูดมากด้วยนี่นะ พวกมึงทุกคน ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ยุยงส่งเสริม ถ้ามีติว่าพวกมึงเป็นข้าราชการที่รับใช้มานาน กูจะสั่งราชมัน ต้นควรเสีย
เจ้าเนี่ย สมควรที่ต้องหุบปาก
เสด็จพี่
เหตุการณ์ในครั้งนี้ หากไม่เจ้าจะช่วยพี่ เจ้าก็ไม่ต้องออกความคิดเห็น ในเมื่อเทพรังสรรค์ มันไม่เห็น ว่ากูเป็นสหายของมัน ก็ไม่จำเป็น ที่กู จะต้องเห็นว่ามันเป็นเพื่อนเหมือนกัน
เสด็จพี่
ท่านแม่ทัพ จัดกองทหารให้พร้อม
พระเจ้าค่ะ
วันนี้กูและสิงห์จะกรีธากองทัพใหญ่ เข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์ และชิงตัวพินมณี มาเป็นกรรมสิทธิ์ของกูรับด้วยเกล้า
รับด้วยเสด็จพี่ใจเย็นก่อน
สั่งทหารยกทัพ เออ เอยด้วยฉับไว
นี่กูจะนำทัพใหญ่กูจะนำทัพใหญ่เอ้ยเข้าโจมตี
พี่พระไทยเย็นก่อน
ทหารทุกคนไปพบ
น้องจะขอติดตามเออเออเอยด้วยทันที ราชครู เป็นห่วงนะเสด็จพี่เป็นห่วงนะเสด็จพี่เอ้ย ขอตามไป
ลั่นกองลบ เข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์
รับได้เก้าพระเจ้า
ราชครู
เอาเฮ้
ในเมื่อห้ามแล้วไม่ฟังไปด้วยกัน เดี๋ยวพี่รอด้วย
กษัตริย์เล็บสิงหายด้วยความรัก ต้องการพระมเหสี ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นพระมเหสีของพระสหาย เหตุการณ์ในท้องเรื่อง สาบซ่อนรักจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง จากนี้ พบกับ คุณโรจน์ลูกท่าเรือนะครับหรือว่าน้องบอยหลานชายของคุณตาจะมีน้อยลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้ กับทุกท่านด้านหน้าเวที
เนี่ยไว้ทุกวันเลยนะครับพี่วางใจได้เลย
เฮ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่าเอ้ากูเห็นหนีไปเที่ยวอยู่เลย
เฮ้ยจะบ้าหรือไงพี่ฉันไม่เคยหนีไปเที่ยวแกหรือเปล่าแกต่างหากหรือเปล่า
พี่ด้วย ไปไหนไม่รู้เนี่ยผมซ้อมกันอยู่สองคนเนี่ย
จริง
ขอบคุณนะครับ บอกรางวัลให้กับน้องนัทของเรานะครับ
ก็ดีแล้ว
ครับพี่
วันหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต
อ้าวเฮ้
ถ้ารักษาหน้าที่ได้ดีที่สุด
ครับพี่
ครับ
วางใจได้เลยนะครับพี่
ทุกคนอยู่ในความสงบ นี่คือแสงยานุภาพขององค์กษัตริย์เล็บสิงห์ขอผ่านเมืองหน้าด่านแต่โดยดี มาดแม้ใครขัดพระประสงค์ที่นี่ต้องตกอยู่ใต้ทะเลเพลิง
ถ้าจะผ่านเข้าสู่หน้าด่าน บุกรุกเข้าสู่เมืองวังหลวง หาชีวิตมึงมาแลกกันแล้วกัน
ฆ่ามัน
สู้มัน
อ้าวเฮ้ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญติดไม้พระป่านะครับ เอา เฮ้
เสด็จพี่ไปไหมครับ
เอารู้ว่าสู้ไม่ได้ต้องหนี หนีให้ไว เอา เฮ้ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่อง สาบซ่อนรัก และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับริเกคนรอคนสวย ประจำทีมงาน พระเอกดอกดินลูกท่าเรือครับพี่น้อง รับบทเป็นกษัตริย์นามว่าเทพรังสรรค์ จะรู้หรือไม่ว่าบัดนี้กษัตริย์เล็บสิงห์ ต้องการอยากจะได้พระมเหสีของพระองค์ รับบทโดยนางเอกน้องฝ้ายดุษฎีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กราบขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับตอนนี้ บัตร เข้าชมลิเกท่าเก้าอี้ เหลือห้าสิบบาทแล้วครับพี่น้องครับถึงอยู่ด้านหลังเราก็ยังได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เชิญเลยครับห้าสิบบาท
พระ เจ้าชาย เทพรังสรรค์ พระจอม ราชันชาติเชื้อ มีบารมี แผ่เพื่อ ได้อยู่เหนือ ปัตภี ประชาชี มีสุข แทบทั่วทุกตัวคน ได้ช่วยเหลือ ประชาชน ให้ ทุกคนสุขี ปกครองประเทศทั่วทิศ ด้วยทศพิธ ราชธรรม ผมเป็นราชู ผู้นำลงมือทำทุกที มีรามีครองธานิน มีชื่อ ว่าพิมพ์ มณี
ฉัน ชื่อพิม มณี อยู่กับพี่ เทพรักสรรค์ ยังเข้าไม่ ปลา
มัน อยู่ ทุกวัน ทุกวี่ นึกถึงโอรส เล็บสี เคยรักหญิง มาก่อนเก่า ที่เทพรังสรรค์ ก็ฝันเฝ้า จึงได้เข้า เทียบที่ ผมพี่ก็รัก น้องมาตลอดสม กับเป็นยอดสวามี
พี่ขอเวลาสักครู่หนึ่ง
เพคะ
ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้กับพระเอกหลบดินของเรานะครับ
ขอบคุณครับ อ๋อ
เอาด้านนู้นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขวามือด้านนู้นด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ไม่ผิดกฎหมายนะครับใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญเลยนะครับ
พินมณีน้องหญิง
แล้วก็ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับมอบกับพระเอกหลบดินของเรานะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เพคะเจ้าพี่
ทุกวันนี้ พี่หนักใจอยู่ไม่หายเรื่องพระสหายรักเล็บสิงการที่พี่นั้นได้พินมณีเป็นผู้ครอบครองทำให้เล็บสิงไม่พอพระทัยพี่เป็นอย่างมากพี่เกรงเหลือเกินว่าเล็บสิงจะไม่ยอมคิดเลิกรา